สวัสดีค่ะ ตอนนี้ไกด์แพทอยู่ที่งาน โอท็อป งาน โมโต จี พี มีผ้าไหมสุรินทร์มาขาย ก็เลยไม่ได้พาเที่ยวตลาดนัดวันเสาร์ แต่ว่าแม่ค้าของเราอยู่ที่ แม่เจียนไหมสุรินทร์นะคะ อยู่ที่งาน โอท็อป เนี่ย คนเยอะแยะเลยก็เลยจะมาให้ชมนะคะว่าผ้าไหมพรีเมียมบ้านของสุรินทร์เยอะแยะมากมาย ถ้าสนใจผืนไหน นะคะ ทักได้เพราะว่าไกด์แพทมีเบอร์แม่ค้านี่เป็นโฮสีธรรมชาติ แล้วตัวนี้เป็นลายอะไรแม่ค้าลายอะไร
ลายเกล็ดเต่า
ลายเกล็ดเต่า แล้วตัวนี้เป็นโฮอ่ามันเตือดเนาะ ค่ะอ่าแต่ทีนี้เรามาดูค่ะ วันนี้เลยให้แม่ค้าช่วยนำเสนอผ้าไหมที่เป็นเอกลักษณ์ทอยดอกขึ้นชื่อของอำเภอขวาวหน่อยค่ะอ่ะยกเลยมาค่ะ
ชิ้นนี้
เดี๋ยวพี่จะพูดเองว่าตัวนี้เป็นลายอะไรคะ
ค่ะชิ้นนี้เป็นผ้ายกดอกจากอำเภอขวาวศรีนครินทร์
ค่ะยกดอกอะไรคะ
เป็นยกดอกลายหางนกยูงสามสิบห้าตะกอ
อ๋อ สามสิบห้าตะกอ
ซึ่งเขาจะมีตรงนี้คือเกสร
อือฮึ
เขาเรียกเกสรดอกจะทำให้ดอกดูมีมิติมีลายแบบนูนขึ้นมาเด่นชัดขึ้นมา
โอเค อ๋อ
ชิ้นนี้นะคะเป็นผ้าขนาดสี่เมตรคือ
สี่เมตรแต่สีออกกระแดงอะไรคะ
เอ่อเขาเรียกว่าแดงเลือดหมูเนาะ
แดงเลือดหมูนะ
ค่ะ
อ่า
เป็นผ้าขนาดสี่เมตรสามารถตัดชุดได้หนึ่งชุดจะมี
ค่ะ
นี่ก็จะเป็น้เชิงเงินนะคะเขาเรียกเชิงเงิน
โอ สวยมากเชิงเงินสี่เมตรนี้ผืนนี้เท่าไหร่เอ่ย
สี่เมตรมี สี่เมตรนี้ราคา แปดพันห้าร้อย บาท
แปดพันห้าร้อยบาท
สามารถนำไปตัดชุดได้หนึ่งชุดคือมีผ้าตรงนี้เป็น
อ๋อ
ผ้านุ่ง สองเมตร
แล้วมีอันนี้อยู่ข้างใน
ค่ะตอนนี้คือผ้าพื้นสามารถตัดเสื้อได้
อ๋อ โอเค
อีกสองเมตรรวมเป็นสี่เมตร
ได้ค่ะนี่
และมี
อ่ะไหนดูซิ
และมีหน้านางตรงนี้ให้อีกสองชิ้น สามารถนำไปตัดเป็นชุดไทยจิรดาชุดไทย
อ่าจริงๆมันเป็นสีออกอ่าแดงเลือดหมูเนาะแต่ถ่ายทำแล้วมันเพี้ยนคุณผู้ชมแต่สวยมากเลย
ได้นะคะ ค่ะ
นะอ่าแบบนี้นะ
เป็นไหมทอมือสามสิบห้าตะ
ไม้ทอไม้ทอมือสามสิบห้าตะกอ
ยกดอก
อ่านี่คือเบอร์หนึ่งเนาะ
ใช่
อ่าแล้วมาดูเบอร์สองผืนสีฟ้านี้สวยมากเลย
สีฟ้านี้เป็นผ้าไหมยกดอกยี่สิบเจ็ดตะกอ
อือฮึ ยี่สิบเจ็ดตะกอ
ทอจากอำเภอเขาศรีนครินทร์
นี่ค่ะ
เช่นกัน
ลายอะไร
อันนี้เขาเรียกว่าลายเทพพนมค่ะ
คุณผู้ชมนี่ค่ะเทพนมเดี๋ยวขออนุญาตจับกล้องนะคะ
ยกดอก ค่ะ
นี่ค่ะเทพนม
สี
บางคนไม่เคยเห็นว่าทอยกดอกที่เป็นเสน่ห์ของขวาวมีค่ะอ่ะไหมคะใส่เอวใส่เอวตัวนี้กี่เมตรผืนนี้
ผืนนี้สองเมตรสามารถทำผ้านุ่งได้ชิ้นหนึ่ง
โอเค
ขนาด สองเมตรนะคะ
สองเมตรนะคะผืนนี้เบอร์สอง
ค่ะ เบอร์สอง
ทอยกดอกจากขวาวราคาเท่าไหร่
ราคาสามพันห้าร้อยบาท
อ่าตามนี้เลยนะคะราคาตามนี้เลยสนใจทักได้ค่ะอ่าต่อไปเบอร์สามเราอยากให้เห็นผ้ายกดอกของอำเภอขวาวสินรินทร์สีม่วง นะมาดูสีม่วง
สีม่วง อันนี้สีม่วงอ่อนค่ะ
สีม่วงอ่อนอ่ะเรามาดูทอยกดอก
คอยกดอกเช่นกันผืนนี้
เป็นอะไรคะยกดอก
ยี่สิบเก้าตะกอ
ยี่สิบเก้าตะกอยกดอกเป็นอะไร
อันนี้เขาเรียกว่าลายกงจักรเนาะ
ลายกงจักรอ่ะคุณผู้ชมสวยมากอ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งขออนุญาตซูมให้คุณผู้ชมเห็นนะ
หนักสองเมตร
สองเมตรค่ะเดี๋ยวใกล้ดูนะคะ
เชิงริ้วนะคะตัวนี้
เชิงริ้วค่ะเดี๋ยวขอจับก่อนค่ะ
ใช่
อ่าเชิงริ้วการถ่ายทำจะยากนิดหนึ่งเพราะว่ามันมันเป็นมีความมันวาวแต่ถ้าดูแล้วมันจะเป็นม่วงที่ม่วงพระราชินีอะค่ะแต่ว่าถ่ายแล้วมันจะเพี้ยนแบบนี้แต่จริงๆคือม่วงพระราชินีอาศัยเอวนี่ค่ะไกลๆมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ
ใช่
เนี่ยมันถ่ายยากค่ะคุณผู้ชม นะคะผืนนี้เท่าไหร่คะผืนนี้
สีมัน ผืนนี้ราคาสามพันห้าร้อยบาท
อันนี้เบอร์สามเนาะ
เบอร์สามใช่
อ่าเบอร์สามค่ะนี่ค่ะ สวยมากใครสนใจนะคะอ่ะแล้วมาดูผ้าไหมผืนนี้เก๋มากเลยก่อนที่จะกลับแล้วก็จะกลับสุรินทร์แล้ว ตัวนี้คือ
ชิ้นนี้เป็นผ้ามัดหมี่สามตะกอซึ่งเป็นไหมบ้าน
เบอร์สี่อ่าไหมบ้านพุ่งยืนใช่ไหม
ไหมบ้านทั้งพุ่งทั้งยืนเลยค่ะ
เส้นพุ่งเส้นยืนก็คือไหมทอมือสาวมือ
เส้นพุ่งเส้นยืน ค่ะไหมสาวมือ
อ่าเรามาดูว่า
ไหมเลี้ยงไหมบ้าน
ไหมบ้าน
ค่ะ
สีธรรมชาติเป็นลายนาคน้อยหรือเปล่า
สีธรรมชาติ ใช่ค่ะลายนาคน้อย
มาดูว่าเขาเขาเขาโอ้โหแน่นอย่างหนาเลยอะ เนาะ
แล้วก็มีหน้านางด้วยนะคะ
มีหน้านางแต่ว่าหน้านางนี้เย็บแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วเป็นแบบคอแบบสันตะคอแบบเหยียบหอมนะคะ
อ่า อ่าตัวนี้ทอเหยียบหอก็คือมีก้นหอยน้อยๆมันจะมองยากนะคะกล้องจะถ่ายทำยากแต่ว่าดูจากสายตาแล้ว
เล็กๆข้างใน
คุณผู้ชมจะเห็นใกล้แพทย์จะซูมให้ดู นี่นะคะอ่าโอเคอ่ะไหมคะใส่เอว อ่าเห็นไหมสวย ผืนนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
ผืนนี้สี่พันแปดร้อยบาท
อ๋อเพราะมันสีธรรมชาติเนาะ
ใช่
อ่าโอเคขอบคุณแม่ค้าเพราะฉะนั้นคือทอยกดอกไม่ใช่มีแค่นี้มีสีส้มด้วยนะคะ มีสีนี้ด้วยสนใจนะคะ เบอร์ไกด์แพทติดต่อมาได้เราติดต่อแม่ค้าให้นะคะถึงจะอยู่งานนี้แต่กลับสุรินทร์ก็ติดต่อได้เพราะว่าแม่ค้าเป็นแม่ค้าตลาดนัดผ้าไหมค่ะอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะนี่ก็ได้เหมือนกันโอ้ใช่ไหมไม่ใช่ อ่าแล้วก็นี่อีกค่ะ
ค่ะ
สีฟ้า แล้วก็สีเหลืองโอ้ไม่ใช่สีเหลืองสีฟ้า แล้วก็สีเหลืองแล้วก็สีม่วงอ่อนนะคะแล้วก็มีเสื้อไหม ที่ตัดแบบว่าเป็นอ่าอ่าลูกไม้เนาะ
ค่ะลูกมา
ตัวหนึ่งเท่าไหร่คะอกอะประมาณเท่าไหร่
ประมาณสามสิบหกสามสิบแปดค่ะ
ตัวนี้สามสิบหก
ใช่
ตัวนี้สามสิบ
สามสิบหกอันนี้สามสิบแปด
ตัวนี้สามสิบเท่าไหร่
สามสิบแปด
สามสิบแปดตัวนี้สามสิบหกสามสิบแปด
ค่ะ
ตัวนี้
สามสิบหก
สามสิบหกตัวนี้ ตัวนี้เป็นสีครีม
ครีม
ตัวที่สองเป็นสีขาว ตัวที่สามเป็นสีขาว
เทา
เทาเทา ตัวที่สี่เป็นโอโรสนะนะคะ แต่นี่ใช่ไหมไหม
อันนี้เป็นลูกไม้
อ่ะลูกไม้นะคะอ่าสนใจติดต่อไกด์แพทย์ได้ไกด์แพทย์จะกลับบ้านแล้วนะคะ แล้วถ้าสนใจผ้าไหมพรีเมียมแบบนี้นะคะของบ้านขวาว แบบนี้นะคะอ่าตัวนี้จะผืนเท่าไหร่โดยเฉลี่ยหมื่นกว่า
ใช่
เพราะว่ามันทำมาจากไหมน้อยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า
ทองค่ะ
ไหมทองพูดผิดไหมทองกับไหมน้อย เดี๋ยวจะให้ความรู้ว่าต่างกันตรงไหนนะคะ ตัวนี้อูขอดูตัวนี้ผืนสุดท้ายก่อนกลับบ้านอะ โอ้โหอย่างสวยเลย ทอ
อันนี้หนึ่ง
ทอ ลายเอ่อ นพเก้าเอ่อเม็ดพริกไทยค่ะ สวยมาก นะคะผืนนี้กี่เมตร
อันนี้สี่เมตร
สี่เมตรผืนนี้เท่าไหร่ค่ะ
สี่เมตรผ้าสมปักปู
สมปักปูมอ่ะโอเคมาดูสมปักปูม สองหมื่นห้าพันบาทมาดูสมปักปูมฝีมือสุรินทร์ว้าวซินรินโอ้ละออจะนับจะนอยจะนาย โอ้โห สุดยอดสุดยอด บอกไม่ได้ว่าสวยมาก แล้วมัดหมี่โอ้โหคุณผู้ชม นี่คืองานทอคุณภาพจาก อำเภอขวาวสินรินทร์หน้าหนาแม่แม่ค้าใส่เอวสินุ่งโจงกระเบนก็ได้ นุ่งยังไงก็ได้นะคะ อ่าขอบคุณแม่ค้า ถ้าสนใจดูในคลิปนี้นะคะที่เป็นตัวอย่างอะไรแคปหน้าจอมาแคปแพทย์จะติดต่อให้นะคะเป็นสะพานให้ให้คุณผู้ชมไว้ใจได้ว่าคุณผู้ชมจะได้ผ้าไหมสุรินทร์ถึงมือแน่นอน นะคะเบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า เบอร์ไกด์แพทเป็นไหมทองไหมน้อย ไหมอะไรเดี๋ยวจะให้ความรู้คุณผู้ชมทีหลังว่ามันแตกต่างกันตรงไหนนะคะราคาก็บอกแล้วขอบคุณที่ติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์วันนี้นะคะพาเที่ยวงาน โอท็อป นะคะ โอท็อป ได้เพียงแค่นี้เดี๋ยว ให้คุณผู้ชมดูคลิปที่ถ่ายทอดไปแล้วนะคะนี่คือบรรยากาศค่ะ อ่าดูนะคะ ดูบรรยากาศ อันนี้สุรินทร์ตัวนี้ อันนี้อะไรอีกอันนี้อันนี้บุรีรัมย์ อันนี้บุรีรัมย์เรายังไม่ได้เลยผ้าไหมมงคลบ้านโคกสาม นะคะอ่าแล้วตรงนี้อะไร นี่โอท็อปนะคะมาดูโอท็อปอ่ะโอเค วันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์ลาไปแล้วกับสุรินทร์แล้วค่ะสวัสดีค่ะ